ลงมาแม่
ดูเนี่ยอ่ะ จะไปไหนเนี่ยเอออ่ะ
มึงจะไปไหน
เออ น่ะ
ฮะ อันนี้เมีย กูว่าท่านไม่ไปเลยล่ะ ลงมา ลงมาข้อตอก สาคูก็จะไปนะคะ
อืม
เฮ้ย
เตรียมตัว เออ
มาดูแอน แอนมาดู
อันนั้นอันนั้นที่สาคูดู <laughs> ดู
โอ้ย เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ดู
ตอก
<laughs> สองตัวอีกตัวอยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างอ่ะ
ตรงงงลงมาแม่ตอบกูไม่ได้ไปเดี๋ยวเมีย
เออ อ่ะไปอีกแล้วเตรียมกลัวหนีทั้งข้างล่างข้างบนเลยเอา ลงเปล่า <laughs> ลงเปล่า พ่อลองเอาลงดิพ่อ เออไม่ลงเลย <laughs> ไม่ยอมลงอ่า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 
พอจะไปเฮ็ดมันมันสิกัดมือเจ้า
พ่อพ่อเขาทำท่าจะเอาลง ไม่ยอมลง
ลงมาลงมา มึงไม่ลงป้าจะไปยังไงลงมาก่อน
<laughs> เด้อ